ธรรมะผลิบานก็คือผลิบานในใจของของพระโสดาบันแต่ยังเป็นปุถุชนอยู่มันก็แบบว่าบันบานหุบหุบถ้าพระโสดาบันเนี่ยก็ยังบันบานหุบหุบนะแต่มีความต่าง ต่างตรงที่ว่า ถึงแม้จะหุบก็จะหุบในเรื่องของความเศร้าหมองว่าคาดหวังอยากจะทำความดีเยอะๆแล้วทำไม่ได้ใจจะเศร้าหมองเพราะนั้นมันก็จะต่างกับ ปุถุชนที่เบิกบานเบิกบานเมื่อได้ลาภยศสรรเสริญแล้วพอเวลาเห็นความเสื่อมลาภยศเสื่อมสรรเสริญก็เหี่ยว <laughs> มันมีความเหี่ยวที่ต่างกันเรียกว่าบันบานหุบหุบผุบผุบโผโผก็เป็นธรรมดาตราบใดที่เรายังไม่ใช่พระอนาคามีสติเรายังไม่สมบูรณ์ก็ยังหลับหลับตื่นตื่นแต่ขอให้เรารู้ตัวรู้เท่าทันใจ อกุศลเกิดตอนไหนเรารู้ทันและสามารถเข้าไประงับดับได้ไว เท่ากับท่าน เก็บคะแนน สะสมแต้มในการพาดชั้น อุปมาเหมือนกับชาวเทวดาลงมาในโลกมนุษย์ก็เพื่อ มาทำวิทยานิพนธ์ มาฝึกลดละ เลิก ความหลงที่ยังเหลืออยู่ เพราะนั้นในโลกมนุษย์จึงบททดสอบที่ดีที่สุดพระพุทธองค์กล่าวว่าชาวมนุษย์ถ้ามาจากเทวโลก ก็จะเห็นทุกข์เห็นโทษทำให้เกิดนิพพิทายานเบื่อหน่ายคลายจากความยึดมั่นถือมั่นไม่อยากมาเกิดได้มากขึ้นแต่ถ้าเป็น มนุษย์มาจากสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายหรือมนุษย์ที่ตายแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่ได้เป็นมนุษย์อีกบุคคลสี่จำพวกนี้ก็จะยัง ขึ้นอยู่กับตามกระแสของแรงบุญและแรงกรรม แต่เมื่อใดที่จิตมีดวงตาเห็นธรรมแล้ว ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป